สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันในช่วงของรายการใต้สันติสุข My Idol คนต้นแบบจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับวันนี้นำคุณผู้ชมนะครับมายังโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถณอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับซึ่งเราจะมาติดตาม My Idol คนต้นแบบของเราในวันนี้ซึ่งเป็นนายแพทย์นะครับเป็นคุณหมอที่ได้รับความมั่นใจในเรื่องของฝีไม้ลายมือนะครับในการผ่าตัดนะครับซึ่งท่านชำนิชำนาญในเรื่องของด้านศัลยแพทย์ศัลยกรรมนะครับ ซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจกับ My Idol ของเราคนนี้นะครับเชิญคุณผู้ชมนะครับตามผมมาได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการใต้สันติสุข My Idol คนต้นแบบจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับวันนี้เรามีหนึ่ง My Idol นะครับที่จะนำคุณผู้ชมมาสัมผัสนะครับถึงการทำงานวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับวันนี้เรามาอยู่ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถณอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับเรามาพบกับ My Idol ของเรานะครับนั่งอยู่ข้างๆผมนายแพทย์กัมปนาทจันทนะนะครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับหรือว่าคุณหมอแก้วนะครับที่พี่น้องชาวนาทวีนะครับเคารพและก็มีความเชื่อมั่นนะครับด้วยอุปนิสัยนะครับแล้วก็ความน่ารักของคุณหมอที่เป็นกันเองนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับถึง ความเรื่องส่วนตัวด้วย และก็เรื่องทั่วไปเรื่องบทบาทหน้าที่และก็การทำงานนะครับของ My Idol ของเราพูดถึงเรื่องของพื้นฐานของคุณหมอก่อนทำไมทำให้เราถึงอยากที่จะเข้ามาทำงานในด้านนี้ครับคุณหมอ
ก็ ครอบครัวก็คุณคุณแม่ไม่สบายอ่ะ
ครับ
ไม่สบายแล้วก็ป่วยตอนที่ผมเป็นนักเรียน
ครับ
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมก็รู้สึกว่าเออตอน แม่คุณแม่หรือญาติเราไม่สบายเนี่ยเราก็อยากจะช่วยเหลือแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถช่วยได้เราก็คิดว่าถ้าเรา
อืมครับ
เราเลือกวิชาชีพหรือจบไปแล้ววิชาชีพที่สามารถดูแล คนที่ไม่สบายเจ็บป่วยก็อยากจะอยากจะอยากจะน่าจะทำอย่างนั้นได้ได้ก็เลย
ครับ ครับ
เลือกที่จะไปเรียนทางด้าน
อืม
แพทย์ก็
ทางด้านแพทย์
ค่ะครับ
ก่อนก่อนที่จะมาเลือกเรียนเป็นศัลยแพทย์หรือว่าศัลยกรรมเนี่ยคุณหมอมองด้านอื่นไหมฮะที่เราจะเข้ามาทำงาน
ก็ จบมาใหม่ๆผมก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลสะบ้าย้อยครับ
ครับ
ห่างจากที่ไปประมาณสักสักสามสี่สิบกิโลครับก็ไปอยู่ทำงานโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลชุมชนนะครับก็อยู่โรงพยาบาลสะบ้าย้อยแล้วก็
ครับ
ก็คิดว่าชีวิตเออก็เหมาะกับชีวิตของเราอยากอยู่โรงพยาบาลชุมชนแต่ว่าอยากจะทำงานให้ได้มากกว่านี้ครับก็คิดว่า ถ้าไปเลือกเรียนสาขาที่จะ
อืม
ทำให้เราทำงานโรงพยาบาลชุมชนต่อได้แล้วก็
ครับ
ยังทำงานอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็น่าจะเป็นสาขาศัลยกรรมที่ทำให้เรายังใช้ชีวิตอยู่โรงพยาบาลชุมชนได้
ครับ ครับ
นะครับก็เลยตัดสินใจที่จะหลังจากที่ใช้ทุนครบสามปีนะครับก็ จากโรงพยาบาลสะบ้าย้อยก็มาศึกษาต่อที่คณะ ภาควิชาศัลยกรรมโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็
ครับ
เอาทุนจากที่นี่ไปครับทุนจากโรงพยาบาลสมเด็จไปก็กลับมาใช้ทุนที่นี่ครับ
อืม ครับ อืมครับ การทำงานคือทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตลอดเลย
ครับ ตลอดครับ ก็มีบางช่วงที่ บางช่วงที่อาสาไปไปไปช่วงนั้นที่เขามี แพทย์ศัลยศัลยแพทย์ที่ยะลาขาดแคลนก็ไปอาสาไปสองสัปดาห์ครับสองสัปดาห์ไปอยู่ที่โรงพยาบาลยะลาสองสัปดาห์แต่ที่เหลือก็จะอยู่ในละแวกนี้ครับก็สะบ้าย้อย
ครับ อืม
จะนะเทพาอาทวีครับ
ครับ ครับยังมีคุณผู้ชมอีกหลายท่านนะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเรื่องของการศัลยกรรมหรือว่าศัลยแพทย์คืออะไรฮะเป็นยังไงฮะ
ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดนะครับแต่ว่าก็จะมีหลายแผนกนะครับ
ผ่าตัด อืมก็จะแบ่งหลายแผนกด้วย
ไม่ หลายแผนกครับศัลยกรรมทั่วไปศัลยกรรมประสาทศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะศัลยกรรมทรวงอกก็จะแล้วแต่แผนกแล้วแต่ความถนัด
ครับ อืม ครับ
ก็ของผมนี่ก็จะเป็นศัลยกรรมทั่วไป
ในส่วนของคุณหมอแก้วเองทั่วไป
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการผ่าตัดในช่องท้องหรือว่า ไทรอยด์หรือว่าที่เต้านมอะไรประมาณนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม เครียดไหมฮะเวลาที่เราทำงานในต้องไปผ่าตัดต้องไป จับนู่นจับนี่เห็นนั่นเห็นนี่แล้วมัน ไม่หวาดเสียวไม่กลัว
ก็ กลัวนี่คงจะไม่กลัวแต่ว่าเครียดในเครียดในในขณะที่ทำทำงานก็จะมีบ้างเพราะว่าเราต้องแข่งกับเวลาบางขณะเนี่ยต้องทำงานในภาวะที่กำลังฉุกเฉินครับก็ต้องแข่งกับเวลาเพื่อจะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
save ชีวิตหรือว่า save อ่าอะไรก็ของคนไข้บางทีก็
ครับ อืม
มีเครียดบ้างครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็หลังทำงานเสร็จก็จะก็โอเคครับก็จะ
แสดงว่าต้องมีวิธีในการผ่อนคลายคุณหมอมีวิธียังไงฮะในการผ่อนคลายความเครียด
ที่อ่ะใช่ครับ
หลังจากที่เครียดหนักๆแล้วเจอกับเคสที่ค่อนข้างรุนแรงหน่อยอย่างเงี้ยเรามีวิธีการที่จะบำบัดความเครียดยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ถึงแต่ละวันนะครับในช่วงเวลาแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีเวลาของตัวเอง ครับช่วงตอนเช้าตอนเช้าก็จะออกกำลังกายเพื่อพักผ่อนแล้วก็ให้แข็งแรงแล้วก็เพื่อจะทำงานแล้วก็ผมคิดว่าเป็นการช่วยให้คลายเครียดนะครับการออกกำลังกายแล้วก็ทุกวันตอนเช้า
ครับ อ่า ครับ
ประมาณห้าโมงถึงหกโมงถึงชั่วโมงที่จะมีเวลาให้กับ
ครับ
ตัวเองเพื่อเพื่อเพื่อ พักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็เพื่อคลายเครียดและที่เหลือก็จะมาทำงานแล้วก็เป็นการช่วยช่วยลดการเครียดในการทำงาน
ครับ ครับ อืมครับ การผ่าตัดนี้แน่นอนว่าต้องมีเจ้าหน้าที่หรือว่าแพทย์ที่ทำการผ่าตัดนี้หลายท่าน
ครับ
นะครับมีการทำงานมีหลักในการทำงานอย่างไรบ้างครับ ที่ทำให้เกิดความประสานร่วมมือกันได้เป็นอย่างดี
ก็ คือทุกคนอ่ะที่ทีมงานก็จะมีหน้าที่อย่างแต่ละคนก็
ครับ
หลักการคือว่าเราก็ต้องให้ ให้เกียรติผู้ร่วมงานนะครับมีอะไรก็ต้องบอกผู้ร่วมงานว่าอย่างนี้อย่างนี้เขาโอเคไหมทีมงานโอเคกับเราไหม
ครับ
นะครับแต่ก่อนที่ผ่าตัดหรือว่าหลังผ่าตัดแต่แล้วนี่ก็ต้องดูคนไข้ด้วยกันตั้งแต่ก่อนในขณะผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดนั้นทุกทุกครั้งก็จะต้องมาคุยกันก่อน
อืม ครับ
นะทั้งก่อนแล้วก็ขณะแล้วก็ผ่าตัดก็ คุยกันว่าทุกคนโอเคตามนี้ไหมแล้วก็วางแผนร่วมกันนะครับก็
อืม
ก็ทำให้การทำงานมันก็เป็นไปได้ด้วยดีอะไร
ครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการวางแผนนะครับ
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
มีการท้วงติงมีการอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อมีครับมีครับก็ถ้าทีมงานก็อาจจะมีข้อท้วงติงก็ท้วงติงใน
ครับ
ในขณะนั้นได้เลยครับเราก็จะคุยกันว่าเพื่อหาจุดที่ลงตัวอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ฟังคุณหมอพูดแล้วค่อนข้างที่จะมีเวลาในการทำงานค่อนข้างเยอะทีนี้เราให้เวลากับครอบครัวเรายังไงบ้าง
ก็คือปกติผมในสัปดาห์นึงครับ
ครับ
วันสัปอาทิตย์เนี่ยครับผมก็จะเป็นวันที่สำหรับ ให้เวลาครอบครัวครึ่งวันบ่ายๆก็หลังจากเสร็จงานที่โรงพยาบาลแล้วก็ก็บอกเจ้าหน้าที่ทุกคนที่โรงพยาบาลและผู้ร่วมงานว่า
ครับ
ครึ่งช่วงวันบ่ายเนี่ยนะถ้า ถ้างั้นผมก็จะขอเวลาครึ่งวันสำหรับ
ครับ
ครอบครัวซึ่งครอบครัวก็จะอยู่ในในเมืองนะครับ
ครับ
ก็จะ ไปไปไปพักผ่อนช้อปปิ้งหรือว่าทานอาหารอะไรกันนี้ประมาณนี้ครับครึ่งวันของวันอาทิตย์
ครับ อืม
แต่ว่าวันทุกวันก็จะเป็นครอบครัวนะครับจริงๆทุกวันผมก็ต้องถึงแม้จะอยู่ที่นี่ก็ต้องโทรศัพท์ไปคุยกับภรรยาก็ลูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกวัน
ครับในการทำงานมาตลอดทั้งชีวิต <laughs> นะฮะมีความภาคภูมิใจหรือว่ารู้สึกภาคภูมิใจในเรื่องอะไรบ้าง ที่เข้ามาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราครับ
คือจริงๆแล้วทุกวันก็จะเป็นความภาคภูมิใจนะครับ
ครับ
คือถ้าได้ทำงานสำเร็จ คนไข้ หายจากการเจ็บป่วยนั่นคือความภาคภูมิใจทุกวันครับจริงๆแล้วถามว่ามีอะไรไม่พิเศษไหมไม่มีก็
ครับ อืม
ทุกวันถ้าทำงานเพื่อนผู้ร่วมงานก็ happy คนไข้กลับบ้านได้เลยเขาหายจากโรคที่เขาเป็นอยู่ก็ภูมิใจ
ครับ อืม ครับ
ทุกครั้ง
ครับจะมีผู้ป่วยหลายท่านที่รู้จักคุณหมอหมอแก้วเป็นพิเศษเนี่ยก็จะบอกว่าเวลามารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็มักจะเรียกเรียกใช้บริการคุณหมอแก้วคอยมาดูแลดูแลเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคนไหนเขา request หรือว่าเขา ทักทายเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมอยู่ที่นี่นานแล้ว
ครับ
ก็จะมีคนรู้จักเยอะบางทีเขาก็ไม่ได้มาเจ็บป่วยด้วยเรื่องเกี่ยวกับผ่าตัดเขาก็ทักทายหรือว่าเขา
อืม ครับ
อ่ะบางทีขอให้คุณหมอช่วยดูผมก็ถ้าเกิดไม่ติดอะไรนะครับผมก็ก็จะไปคุยกับคุณหมอ
อืม
ที่ดูเขาก็ประจำแล้วก็ดูด้วยกันนะครับก็จะไปคุยเขาคุยไปดูแลเขาได้ตาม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 
ครับ ครับ
ตามอัตภาพถ้าเกิดมีเวลานะครับ
ครับ
ไม่เลยบอกไอ้หมอแก้วนี่แหละ
ครับ
อยู่เป็นเพื่อน คนนาทวีตลอดไปแล้วค่ะคือรู้สึกว่า
ดีขึ้นไหม กำลังใจด
กำลังี ใจดีค่ะนั่นแหละค่ะ
มีคุณหมอน่ารัก
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่า ไอ้ความ ที่เราเครียดอะไรอยู่ที่บ้านน่ะนะ
ครับ
พอมาอยู่ที่นี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
ครับ
แล้วถึงอีกอย่างหนึ่งเรามาอยู่ที่โรงพยาบาลนี่ลูกรู้สึกว่ามันกินอาหารหรือกินยาอะไรมันเป็นเวลานะ
อืม มีคนคอยดูแลเราด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะนั่นเลยค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามีอะไรสักนิดก็ขอก็ขอเอาไอ้ขอยาสักนิดสิวิเศษอะไรก็ก็ได้
ก็เคยมารักษาประจำ หมอก็บอกว่าให้กำลังใจบอกว่า ยังไกลหัวใจไม่เป็นไรครับ
เวลาโรงพยาบาลที่ไหนเรียกตัวเนี่ยทราบว่าบางทีคุณหมอก็จะ
ครับ
คือเต็มที่เลยพร้อมเลยที่จะออกไปช่วยจากต่างจังหวัดจะต่างอำเภออะไรยังไงเรียกตัวได้ตลอดเวลาเลย
ก็คือจริงๆแล้วเรากับผู้ในการครับคุณหมอสุวัฒน์เนี่ยครับก็ตั้งตั้งใจว่าโรงพยาบาลสมเด็จเนี่ยครับจะเป็นเขาเรียกเป็น
ครับ
คล้ายๆศูนย์ center ของเพื่อดูแลน้องๆโรงพยาบาลชุมชนและว่าใกล้ๆเนี่ย
ครับ
อำเทพานาทวีจนะ นะครับ สบายย้อยเราเราจะเป็น center สำหรับให้คำปรึกษา ทุกๆเรื่องนะครับถ้าน้อง เราแวะใกล้ๆเคียงเราก็ถือว่าเราเป็นพี่คนโตนะครับก็ถ้าน้องเราแวะใกล้ๆเคียงสบายย้อยจะนะ
ครับ
หรือว่าเทพาเขาขาดแคลนอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เป็นขาดแคลนแพทย์หรือว่าขอคำปรึกษาผมว่ายินดีนะครับยินดีที่จะไปปัจจุบันนี้ก็ ประมาณวันทุกวันศุกร์ครึ่งวันวันศุกร์สองอาทิตย์ละครั้งหนึ่งก็จะไปช่วยผ่าตัดเล็กๆนะครับคนไข้ผ่าตัดที่ไม่ต้องดมยาสลบฉีดยาชาก็จะไปทำที่วัจนะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดน้องๆในจังหวัดสงขลาหรือว่าละแวกนี้ครับโดยเฉพาะละแวกนี้
ครับ
เขาร้องขออะไรหรือว่าเขามีคำปรึกต้องการปรึกษาอะไรผมก็ยินดีตลอดเวลาอยู่แล้วครับส่งคนไข้มาที่นี่หรือว่าให้ผมไปก็ได้ครับ
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับ แม้ว่าคุณหมอจะรับหน้าที่นะครับทำภารกิจในการดูแลผู้ป่วยนะครับ อยู่ตลอดเวลาทุกวันนะครับ เกือบจะไม่มีวันหยุดเลยก็ว่าได้นะครับ แต่เรื่องของการใช้ชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ท่านก็ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายนะครับ สบายๆนะครับ เหมือนพวกเราทั่วไปนะครับ อย่างเช่นที่ร้านอาหารแห่งนี้นะ คุณหมอก็จะเป็นลูกค้าประจำนะครับ ที่จะเข้ามา ใช้บริการนะครับ มีอาหารนะครับที่ เป็นประโยชน์นะครับต่อสุขภาพร่างกายนะครับ ซึ่งคุณหมอก็จะมาใช้บริการอยู่เป็นประจำทีเดียวสำหรับที่ร้านแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็วิถีชีวิตเรื่องของความเป็นอยู่นะการดำเนินชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานในระดับสูงก็ตามนะครับ แต่เรื่องของการรู้จักใช้จ่ายการรู้จักพอเพียงนะครับในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่นี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ หรือ My Idol ของเราในวันนี้นะครับ ที่นำคุณผู้ชมมาชมนะครับ ถึงวิถีชีวิตนะครับ แล้วก็เรื่องราวของคุณหมอแก้วครับ
คุณหมอกัมปนาทเป็นคนที่มุ่งมั่นค่ะ แล้วก็ขยันนะคะในการทำงานนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็แกก็จะเป็นคนที่ว่าเออคือมีเคสอะไรแกก็ช่วงไหนที่รายงานแกก็จะทำได้เลยอะค่ะ
ครับ ครับอืม
ก็จะสนใจคนไข้อยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับพูดถึงฝีไม้ลายมือของคุณหมอเรื่องของการศัลยกรรมเป็นยังไงฮะเก่ง
ก็เก่งค่ะดีค่ะ
เนี๊ยบ <laughs> จะเรียกว่ายังไงลักษณะของการผ่าตัด
<laughs> ดีค่ะดี ก็คือแกจะเป็นคนที่ว่าทำเคสที่ว่าเออดีอะค่ะ แล้วก็จะเร็วด้วยอะค่ะ
เร็วด้วย
ค่ะเร็วด้วย
นะครับ ผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษานี่ส่วนเขาจะมีเสียงตอบรับกลับมาเป็นยังไงบ้างฮะได้รับการรักษาจากคุณหมอ
ดี ค่ะ ส่วนใหญ่ที่ว่าหลังจากที่ว่าทำผ่าตัดเสร็จเวลาไปเยี่ยมเคสคนไข้ก็จะบอกว่าดีอะค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการบอกต่อหรือว่ากลับมาคนอื่นืก็มาผ่าตัดที่นี่กัน
อ ม ครับ
มีคนมาบอกต่อเนี่ยหลายเคสแล้วค่ะก็จะมาผ่าตัดที่นี่
ครับ
บางทีก็จะเป็นคนไข้นอกเขตที่อื่น
ครับ
พอถามเหตุผลว่าทำไมเขาบอกว่ามีเพื่อนแนะนำหรือเขาบอกต่อมาว่าคุณหมอที่นี่ผ่าตัดเก่งดีอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เลยมา
ครับ
ร่วมงานกับคุณหมอกัมปนาทจันทนะตั้งแต่เริ่มบรรจุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ คุณหมอกัมปนาทเป็นคนที่ อัธยาศัยดี แล้วก็อัธยาศัยดีรวมทั้งกับชาวบ้านที่มารักษากับคุณหมอ แล้วก็กับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทุกคนนะคะ ในความที่ว่าคุณหมอกัมปนาทเนี่ยเป็นคนลูกทุ่ง พูดพูดแบบธรรมดาแล้วว่าเป็นคนลูกทุ่งเนี่ยทำให้อัธยาศัยดีกับคนไข้และก็คุยสนุก ก็ เป็นที่รักของทุกคนในในโรงพยาบาลและก็กับ คนไข้ที่มาตรวจ พูดได้เลยว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักนายแพทย์กัมปนาทจันทนะของชาวนาทวีทุกคนทุกเป็นที่รักของชาวนาทวีทุกคนนะคะ
รักษานะครับ
การรักษาพยาบาลนี่คุณหมอจะ เป็นคนตรงต่อเวลาในเรื่องการรักษาพยาบาล แล้วก็ ให้การรักษาที่ดีกับกับกับ กับคนไข้ทุกคนนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ว่า ไม่คือให้ความรักษาในความเสมอภาคกันทุกคนนะคะ ไม่เกี่ยงว่าคนนี้จะมาแบบชนชั้นไหนชนชั้นไหนคุณหมอจะให้การรักษาแบบเท่าเทียมกันหมดทุกทุกคนนะคะ
เจ็บไข้ได้ป่วยตอนไหน
เจ็บไข้ได้ป่วยใช่ค่ะ
ดึกดื่นเที่ยงคืนนี่
ค่ะเรียกเรียกได้เรียกตัวได้ตลอด
เรียกตัวได้ตลอด
ถึงบางครั้งจะมีเคสเกี่ยวกับ โอ อาร์ หรือห้องผ่าตัดเนี่ยโทรตามคุณหมอได้ตลอดเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้ไปชมบรรยากาศการทำงานของคุณหมอแก้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรายังมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่คุณหมอ มีไอเดียนะที่สามารถทำให้ทุ่นรายจ่าย และก็ ดูแลผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เป็นนวัตกรรมที่คุณหมอคิดขึ้นเองหรือเปล่าต้องถามกับคุณหมอเองนะครับ คุณหมอครับ นวัตกรรมที่คุณหมอได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อมาใช้ดูแลผู้ป่วยเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมอะไรยังไงบ้างครับ
ก็เพราะว่ามีคนไข้ที่มาปรึกษาเรื่อง
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับโรคริดสีดวงทวาร
ครับ
เยอะนะครับก็ถ้าเกิดใช้อุปกรณ์ที่มีตามตามท้องตลาดนะครับใช้วัสดุที่มาท้องตลาดมันก็
อืม ครับ
ดูแล้วราคาค่อนข้างแพงผมดูราคาสูงครับเพราะชิ้นหนึ่งเล็กๆเนี่ยครับสามร้อยบาท
ราคาสูง ครับ โอ้สามร้อย
แล้วก็นะครับก็เลยคิดดูเลยว่าเรามีเราสามารถทำอะไรบ้างที่
ครับ
มันช่วยประหยัดแล้วก็ใช้ได้ผลแบบเดียวกันก็เลยใช้นวัตกรรมเอาสายเอามาตกมาทำเนี่ยครับอุปกรณ์ที่มีใช้อยู่แล้วแล้วก็เอามาใช้รียูสใช้เพื่อลดค่าใช้จ่าย
อืม ครับ ครับ
ก็ลดต้นทุนที่เคยต้องซื้อ
ครับ
ชิ้นหนึ่งสามร้อยบาทเวลาคนไข้มารักษาโรคที่เสียดวงนะ
อืม ชิ้นละสามร้อยบาทนี่มันเป็นเป็นอะไรทำด้วยอะไรครับวัสดุ
ชิ้นเล็กๆเนี่ยครับ เป็นเป็นยาเป็นวัสดุที่สำหรับรัดตัวริดสีดวงทวาร
ครับ แต่พอเรามาเปลี่ยนมาทำเป็นนวัตกรรมของเราเองเนี่ย
เป็นอุปกรณ์เอาเองก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยครับเพราะมัน
วัสดุที่ใช้มันคืออะไรฮะ
ก็วัสดุสายที่ใช้รัดเวลาจะเจาะเลือดคนไข้
อืมสายรัด
ก็ ใช่ใช่ครับสายรัดคนไข้เวลาเจาะเลือดพยาบาลก็จะเจาะเลือดก็เอาอันนั้นมาทำก็
ครับครับ
ค่าใช้จ่ายมันไม่มีเลยครับก็เป็นวัสดุที่เราใช้เหลือใช้อยู่แล้วครับก็คนไข้ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตั้งสามร้อยบาทต่อครั้งอะไรเงี้ยครับ
ครับ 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 ครับไม่มีความแตกต่างกันเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีความแตกต่างทดลองใช้แล้วก็ไม่มีความแตกต่างครับ
อืม ถ้าพูดถึงเรื่องของราคา
ราคาแตกต่างกันนะครับสามร้อย
จากเดิมนั้นสามร้อยเหลือเท่าไหร่ฮะพอลดมาเหลือเจ้าสายเป็นสาย
ก็ ไม่กี่บาทอะไม่ใช่ใช่ครับใช้รียูสได้ครับแล้วก็บางทีเหลือใช้นอกจากเวลา
reuse อีกต่างหากด้วย
ไม่ใช้แล้วเวลาเจาะเลือดคนไข้ก็เอามาทำตัดเป็นอุปกรณ์สำหรับรักษาริดสีดวงก็
ครับ อืม อืม
เหมือนกับไม่ต้องเช็คไม่ต้องเสียเพิ่มราคาเพิ่มครับไม่มีเงินไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ ครับนี่เป็นหนึ่งนวัตกรรมแต่ยังมีอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับที่สามารถมาคอยดูแลรักษา
ก็
เรื่องของแผล
ครับ
ใช่ไหมครับคุณหมอ
ก็
เรียกว่าอะไรฮะ
คืออยู่โรงพยาบาลชุมชนข้างนอกเนี่ยครับเราก็จะพยายามคิดหาอะไรก็ได้ที่ครับ
ครับ
เพื่อจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้ดูแลคนไข้ได้เท่าๆกับที่อุปกรณ์ที่อยู่ในทั่วไป
ครับ ครับ
ก็มี คนไข้ที่หลายประเภทหลายคนนะที่มาดูแลเรื่องการรักษาดูแลเรื่องบาดแผลเวลาเป็นแผลแล้วก็ต้อง
อืม
ไถ เอาผิวหนังบริเวณตามตัวไปปะเนี่ย
ครับ อืม
สมัยก่อนเราอาจต้องใช้ทำแผลทุกวันเปลี่ยนผ้าก๊อซทุกวัน
ครับ
ก็ใช้อุปกรณ์เป็นมุ้งเล็กๆครับเป็นมุ้งเล็กๆสำหรับครอบอาหารเนี่ยครับเอามาครอบแผลไว้เราก็ไม่ต้องใช้ผ้าก๊อซหรือว่าน้ำยาล้างแผล
อืม ครับ อืม
ทำแผลทุกวันเราก็ได้ดูแผลทุกวันด้วย
คือ แผลก็เปิดอยู่อย่างนั้นเลย
อ่าครับแล้วก็ป้องกันในพวก
ป้องกันโดยใช้มุ้งเนี่ยมาครอบไว้
มุ้งมาครอบไว้ก็มาลงแมลงหรือว่าไอ้พวกสิ่งสกปรกก็เข้าไปไม่ได้ทำให้เราดูแผลได้ทุกวันไม่ต้องใช้ผ้าก๊อซไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์วัสดุทางการแพทย์
ครับ อืมไม่มีปัญหาในตัวของผู้ป่วยเองเหรอครับเวลาเขาจะนอนจะพลิกจะตะแคงอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่มีปัญหาครับ ก็ก็มีปัญหาบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าแต่ว่าคนไข้ก็โอเคนะครับคนไข้เขารู้สึก
จะลุกขึ้นเดิน ครับ ครับ
happy ที่ได้ดูว่าแผลเขาเป็นไงบ้าง
อืม ครับคือได้เห็นแผลเราหายวันหายคืนดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน
แผลเขาเป็นตัวตัวอื่นอะไรเงี้ยครับ ครับ
นะก็มีความสุขนะครับทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลังจากที่ตรากตรำทำงานมาตลอดนะฮะเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทราบว่าได้รับหนึ่งรางวัลนะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจด้วยนะของคุณหมอคนหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่คอยดูแลผู้ป่วยนะครับจนกระทั่งได้รับรางวัลแพทย์ตัวอย่างภาคใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
มหาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้คัดเลือกผมไปเป็นได้รับรางวัลแพทย์ตัวอย่างภาคใต้ก็ก็ภูมิใจครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ที่ทำให้อ่าทำสิ่งที่เราทำเนี่ยครับมันก็
ครับ
เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ผู้ร่วมงานนะครับดีใจที่ทำให้โรงพยาบาลเราได้รับการอ่าเป็นที่มีชื่อเสียงของโรงพยาบาลนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ นั่นคือความตั้งใจแล้วก็ก้าวเข้ามานะครับประกอบอาชีพแพทย์นะครับดูแลรักษาผู้คนนะครับทีนี้การที่เรามาประกอบอาชีพนี้การเป็นหมอการเป็นแพทย์เนี่ยมันให้อะไรกับเรา
คือจริงๆแล้ว
หรือว่าเราให้อะไรกับคนอื่นๆยังไงบ้างครับคุณหมอ
คือจริงๆแล้วผมคิดว่าอาชีพแพทย์นะครับเป็นอาชีพที่โชคดีครับ
ครับ
คือหนึ่งเราได้ทำบุญทุกวันนะครับผมว่าเป็นอาชีพที่ได้ทำบุญทุกวันนะครับได้เห็นวัฏจักรของชีวิตนะครับก็คือ
ครับ
เกิดแก่เจ็บตายอ่ะได้ครบทั้งกระบวนการ
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเออก็ชีวิตก็มีแค่นี้
อืม
มันทำให้เรารู้สึก รู้สึกพอเพียงว่าชีวิตจริงๆแล้วเราก็วนเวียนอยู่แค่นี้ครับชีวิตทุกคนก็เกิดแก่เจ็บตายความเจ็บป่วยก็เป็นทุกข์
ครับ
ก็ หลายอาชีพหลายคนอยากจะช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่าไม่มีโอกาสนะครับจริงๆแล้วไม่มีโอกาสแต่ว่าแพทย์เนี่ยครับโชคดีที่ว่าคนเอาความช่วยเหลือมาวางให้ให้เราช่วยเหลือเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราควรจะดีใจนะครับแล้วก็ทำงานที่เราให้ให้เต็มที่เพราะว่าทุกคนที่ได้รักษาคนไข้ก็ได้รับก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ได้ทำบุญทุกวันนะครับ
อืม ครับ ครับสุดท้ายนี้ครับฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านครับในในการที่เราเป็นคุณหมอจะแนะนำอะไรฝากถึงคุณผู้ชมนะครับว่าเรื่องของการดูแลรักษา สุขภาพของตัวเองนะครับหรือว่าการดูแลรักษาสุขภาพของคุณหมอดูแข็งแรงอย่างเนี้ย
ก็
ต้องทำยังไง
คืออยากจะบอกว่า เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
แล้วคนไข้ที่มาโรงพยาบาลแต่ละวันเนี่ยครับ ประมาณเกินครึ่งครับ
ครับ
เป็นโรคที่ป้องกันได้เกินครึ่งนะครับเกือบเกือบเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นโรคที่ป้องกันได้ถ้าเรารู้จักป้องกันตัวเอง
อืม ครับ
ดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายให้เป็นประจำ
ครับ
รับประทานอาหารที่มีประโยชน์คุณก็ไม่ต้องมาหาหมอนะครับ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อวันนะครับคนไข้ผู้ป่วยนอกและก็ผู้ป่วยในส่วนใหญ่แล้วเป็นโรคที่รักษาป้องกันตัวเองได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาป้องกันตัวเองเราก็จะ
ครับ อืม
ไม่เป็นอะไร
ครับ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาโรงพยาบาล
ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นความทุกข์ที่สุดอะ เขาอย่างที่เขาบอกอะอะไรนะไม่ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐที่นี่เรื่องจริงครับใครไม่ใครเป็นไม่สบายหรือว่ามีญาติที่ไม่สบายจะรู้ว่าความทุกข์เป็นยังไงเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ใครที่โชคดีที่ตลอดชีวิตไม่มีไม่มีโรคเลยก็ถือเป็นคนโชคดีครับ
ครับครับ
นะครับก็อยากจะฝากอีกอันหนึ่งก็คือว่า ผมคิดว่า อยากจะฝากถึงแพทย์ทุกๆคนนะครับ ง่ายๆครับผมมีคติง่ายๆในการดูแลทำงานนะครับก็คือ
ครับ
ให้คิดว่าทุกคนเนี่ยเป็นญาติเรา ถ้าคนไข้ที่เป็นผู้ผู้ใหญ่คนแก่มาก็คิดว่าถ้าเราเป็นแม่เราเนี่ยเราจะดูแลเขายังไง นะก็ทำแบบเดียวกับที่เราดูคนไข้คนนั้นถ้าเป็นผู้ชายพี่พี่พี่เราถ้าพี่เราคนนั้นเป็นพี่เราเราจะดูแลเขายังไงแค่นี้ครับผมคิดว่าเป็น
ครับ
concept หรือว่าเป็นอะไรครับเป็นหลักการทำงานถ้าเราทุกคิดว่าทุกคนเป็นญาติเราเราทำอย่างนั้นถ้าญาติเราไม่สบายเป็นมาหาเราเนี่ยเราจะทำกับเขายังไงก็
ครับ อืม
ให้ทำแบบนั้นก็โอเคครับ
ครับ การดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับที่มารับบริการในการรักษานะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณหมอแก้วครับ
ครับครับ
ครับครับคุณหมอแก้วครับนายแพทย์กัมปนาทจันทนะนะครับนายแพทย์ชำนาญการพิเศษด้านเวชกรรมกลุ่มงานบริการทางการแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถณอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับให้เกียรติร่วมรายการใต้สันติสุขนะครับเรามีเสื้อสวยๆนะครับขอบคุณคุณหมอนะครับเป็นเสื้อ
ขอบคุณครับครับครับ
คนต้นแบบ My Idol นะครับตามชื่อรายการนะครับรายการใต้สันติสุข
ครับ ขอบคุณครับ โอเค
My Idol คนต้นแบบจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ผมและคุณหมอแก้วนะครับลาคุณทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ